สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้YesIAm พาคุณบุกตะลุยมาถึงกระบี่
เหรอลุยเองหรือเปล่าไม่มาดูเขาลุย
นะครับ มาดูเขาลุย
ไม่เคยลุยเอง
ขับรถก็แย่แล้ว
ไม่เคยลุยเองอย่าอ้าง
แต่แบบยิ่งดูเขายิ่งเซียนนะ จริง ๆ ยิ่งอยาก
ไม่ได้เซียนหรอกคือมันน่าละอายไง เพราะว่าคนอายุแบบ40กว่า50
คือถ้าเรา
60เขายังแบบว่าสู้เลย
แต่มันเป็นกีฬาที่น่ารักนะครับ วันนี้เราอยู่ในงาน
คือชื่องานมันยาวอะไรวะเนี่ยกระบี่
อ่านสิ
Adventure Race Sheraton กระบี่ Trophy 2003
นะครับ เป็นการแข่งขันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเคยรู้จักการแข่งขันแบบไตรกีฬานะครับ ก็จะคล้ายๆกับไตรกีฬาแต่อันนี้มี 4 อย่างนะครับ มีวิ่งนะครับว่ายน้ำ
พายเรือคายัก
พายเรือปั่นจักรยานนะครับ 4 อย่างนะครับ ก็อยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างโหดใช้ได้ แล้วคำว่าเป็น Adventure Race คือคุณจะไม่สามารถรู้โจทย์ล่วงหน้าได้ ว่าคุณจะไปเจออะไรต่อไปนะครับ
ไม่รู้ด้วยว่าทางต้องไปทางไหน
ไม่รู้ด้วยว่าเส้นทางมันจะไม่มีแผนที่นะครับ มันจะไม่มีอะไรให้คุณเห็นนอกจากการสังเกตจาก
ไม่แต่หลักๆคือเขาไปสองคนและห่างกันไม่ได้เพราะมันจะมีอะไรนะ
มีสัญญาณเตือนที่ข้อเท้านะครับ
สัญญาณอะที่ข้อเท้าเออห้ามทิ้งกันอะ
ก็ แข่งเป็น buddy เข้าเป็น buddy checkpoint นะครับ หรือเข้าไปที่จุดเช็คเวลาเนี่ยต้องเช็คเป็นคู่นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะโหดเหมือนกัน
ก็โหดนะ
นะเอาเป็นว่าวันนี้มีคนแข่งขันค่อนข้างเยอะที่แน่คือเรามีตัวตายตัวแทนเราไป
แม่ครัวกะกะ
นะครับ เรามีแม่ครูกากๆเรานะฮะกับไอ้ปั้นนะครับ ไปเป็นตัวแทนตัวตายเอ้ยตัวตายตัวแทนเรานะครับ
<laughs>
แล้วก็มี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ เป็นพี่แกนกับพี่โจนะครับ
อยากจะให้ใจดีมารายการเราอีก
อยากใจดีจัง แต่เป็นคนที่น่าคุยมากจริงๆนะ คือมุมมองวิธีความคิด
ใช่
เจ๋งมาก
คือสุดอะ
เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเรียนเชิญพี่เขามาสัมภาษณ์ในรายการให้ได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าวันนี้ก่อนหน้าไปชมอะไรต่างๆนะครับ ไปพบกับผลิตภัณฑ์จาก Draco นะครับ Never Let You Down นะครับ ไปดูว่าคำถามวันนี้เป็นอะไร แล้วก็ตอบคำถามกันเข้ามานะฮะ
ไป
จะได้รับ
ผลิตภัณฑ์ดาโก้หนึ่งกล่องค่ะเอาไปกินให้แข็งแรง
ตื่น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 
ตื่น6 โมงเช้าเฮ้ยตี 5
ตื่น6 โมงเช้า ตี 5
เออ
ตอนนี้8 โมง แดดเริ่มมา ตาเริ่มตก ไปดู ดราโก้ก่อนดีกว่า
ไป
เอาละครับ นั่นคือ กิจกรรมดีๆจากดราโก้นะฮะตอบคำถามกันเข้ามานะครับ
ค่ะ
ในช่วงของเทปมาสเตอร์ในวันศุกร์อย่างนี้นะครับ Rerun ไม่นับ YouTube ไม่นับนะครับ ตอบมาใน Facebook ของรายการนะครับ รับไปเลยครับผลิตภัณฑ์จาก Draco Never Let You Down ครับ 1 กล่องทันทีครับ
ครับ
อ่ะ ผู้สนับสนุนอีกหนึ่งท่าน
ไป ผลิตภัณฑ์ดีๆจากอัลพายนั่นเองเครื่องเสียงกระหึ่มมาก
วันนี้ไปดูกันครับว่าคุณป๊อปมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
Atención. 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 Atención.
สวัสดีค่ะอาทิตย์นี้กลับมาอยู่กับเมย์อีกแล้วนะคะแล้วก็คุณป๊อปจากผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงอัลพายค่ะวันนี้ พูดเกี่ยวกับรถ ที่เราจะเลือกเครื่องเสียงลงไปติดตั้งในรถค่ะ
ใช่ครับคือเรามาแนะนำว่าถ้าเกิดเราต้องเลือกเครื่องเสียงเนี่ย
เลือกอะไรยังไงบ้าง อ่ะ
กับรถเนี่ยเราต้องเลือกด้วยหลักการอะไรก่อน
มีงบหรือว่าความต้องการของเราก่อน
ครับก็คือได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่วันนี้เราพูดถึงสรีระก่อน
ค่ะ อ่ะ
สรีระว่า สรีระรถอย่างเงี้ยมันต้องติดด้วยอะไรไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอยู่ตำแหน่งไหน
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปชมกันครับ
ไป แล้วเมย์จะเลือกเครื่องเสียงยังไงลงรถคะ
ครับคือรถได้แบ่งกันง่ายๆว่ามีทั้งวิทยุลำโพง
ค่ะ
amp sub
อ่า
เดี๋ยวเราไล่ทีละอย่างเนาะอันดับแรกคือวิทยุก่อนเป็นตัวเครื่องเล่นหลักที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็คงจะพิจารณาเป็นอันดับ
วิทยุก่อน ค่ะ
แรกๆนะครับหาข้อมูลกันในเน็ตเป็นจ้าละวัน
อ่า
จริงๆแล้วรถเนี่ยมองว่าติดได้2แบบครับ
สองแบบคือ
คือหนึ่งเนี่ยเดิมทีถ้าเป็นรถ สมัยก่อนหน่อย ช่องมันจะเล็ก
ก็คือใส่ได้แค่ตัวเครื่องเสียงวิทยุตัวเดียว
ๆตัวเดียว ก็เรียกเขาเรียกว่า1 DIN size
หนึ่ง inside
พวกนี้จริงๆจะมีแค่วิทยุ CD
ค่ะ
MP3 หรือ iPod iPhone เป็นหลัก
ค่ะ
นะครับก็คือเน้นฟังเพลง
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็หลังๆก็มีบลูทูธเข้ามาสามารถสนทนาได้
อ่าใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นรถรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ
อยากติดจอ
ไซส์จะเป็นขนาดนี้เขาเรียกว่า2
อ่าฮะ
DIN
สองดิน
ก็คือรถปัจจุบันเนี่ยส่วนมากเป็นแบบนั้นทุกคนก็เลยหันมาใช้เพราะว่า2 DIN เนี่ยก็คือเป็นจอภาพ
ค่ะ
สามารถที่ดูภาพได้เล่นหนังได้ใช่ไหม
GPS นู่นนี่นั่น
เริ่มมี GPS เข้ามาสามารถทำงานได้รู้สึกว่าสะดวกขึ้นเพราะว่าเมนูมันใหญ่
อืม ค่ะ ทันสมัยมากขึ้นเห็นชัดขึ้น
ก็จิ้ม ใช่คราวนี้ไซส์ของมันก็มีให้เลือกหลากหลาย
เราจะเลือกลงรถยังไง
คือมันมีอย่างนี้ครับจอเนี่ยพื้นฐานเป็น2 DIN เหมือนกัน
ค่ะ
จากไซส์นะแต่จอภาพเนี่ยมีตั้งแต่
ค่ะ
6.1 7 นิ้วนี่คือมาตรฐานของ Alpine เนี่ยถึง8 นิ้วเลย
แล้วถ้าเกินมาตรฐานเราต้องเจาะไหม
จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับดีไซน์รถแล้วทาง
ไหมคะ
dealer บางคนเนี่ยเขามีฝีมือเนี่ยเขาก็อาจจะไปซื้อหน้ากากใหม่แล้วมาตกแต่งให้ก็ได้
อ๋อ
โดยเก็บหน้ากากเดิมไว้นะแต่ลูกค้าบางคนบอกไม่ซีเรียสผมแนว
อ่ะ
hardcore พี่เจาะไปเลยเพราะว่าไม่เป็นไรผมใช้รถอีกนานหลายปีผมเต็มที่
เจาะเลย เจาะลงไปเลย อ่ะฮะ
ก็สามารถเลือกได้นั่นคือเรื่องของจอภาพ
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วมาถึงเรื่อง
ส่วน ต่อไป
ลำโพง
ลำโพง
ที่เลือกยังไงคะ
จริงๆลำโพงนะครับก็มีให้เลือกอยู่2แบบ
สองแบบ
พื้นฐานนะครับแบบรวมชิ้นก็คือ
ค่ะ
tweeter woofer หรือ sub เนี่ยอยู่ในก้อนเดียวกัน
อยู่ในตัวเดียวกันเลยไม่ได้แยก
นะครับ ไม่แยก
ค่ะ
นะครับกับ2แบบที่แยกซึ่งแบบที่แยกเนี่ยจริงๆมีหลายหลายสูตรก็คือแบบ2ทางก็คือมี tweeter กับวูฟเฟอร์
อ๋อคือที่เห็นตัวเล็ก อ่าแล้วก็ตัวใหญ่
ครับหรือ expert หน่อยเป็นแบบ3ทางมีเล็กแหลมมีกลางและมีเสียงต่ำแยก
ค่ะ เล็กกลางใหญ่เลย
คราวนี้ขึ้นอยู่กับรถแล้ว
ว่าเราจะเลือกลงรถยังไงใช่ไหม
คือถ้ารถบางคันบอกว่าผมไม่ซีเรียส ผมอยากฟังเพลงที่มีไพเราะแต่ไม่อยากติดตั้งเยอะไม่อยากจะติดนู่นนี่นั่น
อ่าไม่อยากเจาะเยอะ
แนะนำให้ใช้แบบรวมชิ้นครับ
ค่ะรวมชิ้น
เพราะว่ามันติดที่ตำแหน่งเดิม
จบเลย ค่ะ
แล้วก็จบ
อื
เลิกกลับบ้านฟังเพลงไพเราะอ่ะต่อไป
ม ที่สามค่ะซับวูเฟอร์
เป็นซับวูเฟอร์ซับวูเฟอร์เนี่ยพูดกันตามตรงแล้วแต่สรีระรถถ้าเป็นรถ SUV เนี่ยบางคนก็บอกว่าโห พื้นที่เก็บข้างหลังอยากเอาไว้ใส่กอล์ฟถุงกอล์ฟบางคนบอกว่าผมไม่อยาก
เดี๋ยว
ติดภายนอก
ค่ะ
เขาเรียกว่า sub box
ซับบล็อก
ก็เป็นตัวขนาดเล็กๆแบนๆนะครับ เป็น sub ในตัวอาจจะไม่แน่นเท่าแบบ sub ใหญ่ๆแต่มันไปสอดอยู่ใต้ที่นั่งรถได้เลย
ค่ะ
ก็เรียกว่าที่อยู่สรีระถ้ารถเก๋ง
ค่ะ
ก็อาจจะเป็น sub box หรือเป็นตู้ sub ข้างหลังก็ได้ แต่ถ้า SUV เนี่ยส่วนมากนะ ชอบใช้ sub box กันมากกว่า
คือมันเบามันสะดวกมันเก็บง่าย
ใช่ มีพื้นที่ใช้สอยเหมือนเดิม
เออ
ใช้ amp
ค่ะแอม
amp เนี่ยง่ายสุดครับ ถ้าบางคนบอกไม่อยากโชว์งาน ก็ลงใต้เบาะเหมือนกัน
ก็ลงได้บอกเหมือนกันเก็บไป
แต่ถ้าเกิดโชว์งานเนี่ยก็อยู่ด้านหลัง ซึ่งวันนี้รถตัวอย่างที่ผมจะให้ดูเนี่ยเป็นแบบงานโชว์ก็คือเห็น sub ชัดๆเห็น amp ชัดๆแต่ยังคงใช้การตั้งและการใช้งานได้เหมือนเดิม
พื้นที่น้อย อ๋อ
คล้ายๆกัน
สำหรับอาทิตย์นี้นะคะต้องขอบคุณคุณป๊อปมากเมย์ได้ความรู้เต็มหัวเลย อาทิตย์หน้ามีอะไรคะ
<laughs> เราจะพาไปวิธีเลือก system ในรถยนต์ว่างบประมาณไหนต้องซื้ออะไรยังไงบ้างเพื่อให้มันลงตัวนะครับเพราะเมื่อกี้เราคุยเรื่องของการว่ารถติดตั้งอะไรได้บ้างนะค่รับสัปดาห์หน้าครับมาดูว่าเราเลือก
อ๋ออืม ใช
system ยังไงบ้างครับ
Atención.
'Cause it got me stoned and my mum just moaned. Simon, it's time to get a job. You're 20 years old and you're living like a slob. But there's so many things I want to do, Ma. I need money and I want to get a new car. Simon, what do you mean? I got a plan, it'll all be clean. Got the joints and the beats rolling. Got the tunes on the deck strolling. As I walk through my mind and my thoughts are behind, when there's deals getting signed and there's walls getting climbed and there's things that we bring and we fling with the sing and we want to be in from the start to the fin. Is it me? Is it them? Is it you or your friend? There's no need to pretend that your mind's on the mend. Is the past in your eyes?